ปุ๊บจะมีการวัดอุณหภูมิ
ใช่
มีการฆ่าเชื้อมีการติดสติกเกอร์อะไร
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องไป
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ก็วางไว้ตามจุดต่างๆด้วย
เป็น new normal นะจะเข้าไปใกล้
มื้อนี้
ใช่
ชิดกันมากไม่ได้
เดี๋ยวสิพามาเอาตัวรอดอยู่กลาง
จะต้องไกลหน่อย ตะโกน
ทะเลสาบ
ผมคิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันก็น่าจะแบบทำให้พวกเราได้ทำงาน
นี่ เอาเก็บหมากไม้ก่อน
ทุกคนได้ทำงานกันต่อไปได้ราบรื่น
เก็บไว้ได้กิน
ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูความสนุกกันต่อค่ะ
เก็บหมากไม้ไว้ได้กิน มื้อนี้เรามี
ผู้ชายบางคนน่ะไม่มี
คบไฟไว้แล้วดังไฟแล้ว
ของมึงเอาไอ้สัส
เล็ง เอาสมองไปตามหา
เดี๋ยวไปหา หิน มาไว้เฮ็ดขวานกัน
ตั้งสบายดีค่ะ
หาหินหาหิน อยู่ไหน stone stone นี่ไง stone เก็บ
ปีกหงส์คืนนี้ สองทุ่มครึ่ง
ปีหงนี่ก็ม่วน
เก็บ
เส้นทางบันเทิงช่วงนี้ก็ยังมีความสนุกจากละครอีกเรื่องหนึ่งมาให้รับชมกันนะครับ
โอ้ก้อนใหญ่โพดว้าว
ปีกหงส์คืนนี้ส่งกำลังใจให้นางเอกลินินกันหน่อยนะคะจู่ๆชีวิตก็กำลังกลายเป็นแม่ม่ายซะอย่างนั้นความสวยของเธอค่อนข้างจะเป็นอันตรายกับหนุ่มๆแต่ขอบอกว่ายังไม่เป็นอุปสรรคเพราะลินินยังเนื้อหอมมากมีคนตามคอยให้กำลังใจรวมทั้งพระเอกอย่างคุณพิน
นี่เก็บบ่ได้ นี่เก็บได้ เก็บ อ้าว ได้ก้อนใหญ่เฉย
ก็ออกมาคอยสอดส่องตามเฝ้าเก็บความเคลื่อนไหวของนางเอกตลอดและที่สำคัญตอนนี้ใครๆก็แซวว่า
เอาเรื่องนี้พระเอกชื่อทิน เรื่อง หัวค่ำพระเอกก็ชื่อทิน
เก็บ
พระเอกฝีปากจัดจ้านแอบจิกกัดลินินทุกทีที่มีโอกาสแต่ถึงจะใจร้ายทุกคนก็ชอบนะจ๊ะ
เราหมั่นไส้เขาอะในเรื่องคือเรารู้สึกหมั่นไส้
มันแสดงนำกันสองเรื่องเลยเดะเนาะ
เก็บลูกเบอร์รี่ก่อนครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องหยังว้า
ผู้ชายเรื่อยทำไมเปลี่ยนผู้ชายบ่อยเปลี่ยนคู่บ่อย
เก็บลูกเบอร์รี่ไว้กินก่อน
ที่เอาชนะเขาเหมือนกันเพราะว่าในเรื่องเราเจอแต่ผู้ชายที่แบบเข้ามาหาเรามี option แบบข้อเสนอต่างๆที่แบบเยอะแยะมากมาย
จริงๆผม
ตีมันไหม
สนุกมากค่ะพระเอกสไตล์แบบชอบจิกอะ
เรามีขวานเราจะไปตีทำไม หิน
เรื่องนี้เหมือนพระเอกจะสุดในเรื่องเลย เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วเนาะก็ไปไหนนะคะก็อย่าลืมใส่ face shield หรือว่าใส่แมสนะคะเป็นปกติประจำแล้วก็พกแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยเพื่อความสะอาดนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้สโตนเราครบหรือยังเลย เก็บอีกสักก้อนสิ ดูก่อน ได้แล้ว5นี่กองไฟ แคมไฟนะครับแคมไฟ ยังขาดอีกนะครับ มันต้องการ10สโตนถึงจะได้แคมไฟ ไปหาหินต่อครับ หาอีก5ก้อน โอ้ ตกใจเหมือนเสียงเพลง
การสร้างงานศิลปะทุกอย่างทุกประเภท นอกจากจะต้องใช้ความซื่อสัตย์ชัดเจนในทางปฏิบัติ
คำอะไรหรือครับ
ประกอบกับวิธีการที่ดีอย่างเหมาะสมแล้ว
โอ้แถวนี้หินหลายอีหลี
ศิลปินจำต้องมีความจริงใจและความบริสุทธิ์ใจ
เก็บให้หมด เก็บให้หมด
ในงานที่ทำด้วย จึงจะได้ผลงานที่มีค่าควรแก่การยอมรับนับถือ
เก็บให้หมด
พระราชดำรัส
แล้วเราจะไปคราฟแคมไฟนะครับ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศ
กองฟืนนั่นเอง
รมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
อดีตเปลี่ยนได้ด้วยการทำปัจจุบันที่ดี
โอ้เก็บเนื้อกินไปน้ำ
คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้พบกับบิ๊กเอ็มจิตรฤทธิ์และเตี้ยรัศนียาในละครไทย
หิวแล้วหิวแล้ว
ครับ
รู้สึกว่าท้องห้องจอกๆไปเนี่ย
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ
โอ้
13 ปีขึ้นไป
ยังบ่หิวปานใดยังบ่กินหรอก
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ยุงมาหลายเลยวะ ตัดหน้าผากโกนหางเลย
เก็บได้ก้อนนี้ก็เก็บได้ ครบไปวะ10ก้อนไป16แล้วนะครับ ไปคาบกองฟืนกันดีกว่า
ไปแล้วอ๋อ
โอเคได้แล้วมาคาบกองไฟ ดีกว่า สร้างกองไฟแล้วครับ ไปใส่ยังไงเรามาเนี่ย
ไม่มีคนรอดชีวิต
level up แล้ว อัพอีหยังวะ อัพอะไรดี อั
สองหน้าไปขึ้นบินกลับไทย
พ speed ดีกว่า
ได้พานางสาวลินินไปจดทะเบียนสมรสที่สถานทูตไทย และมีแผนการจะกลับมาฉลองสมรสที่ประเทศไทย
Apply 1 level โอเค
หลังจากที่ทั้งสองลงเรียนจบคอร์สออกแบบเสื้อผ้าพอดี แหล่งข่าวบอกว่าหล่อนขโมยของเพิ่มเยอะมากร่วมพันล้านบาท จะตกเป็นของนางสาวลินินเพียงผู้เดียวทันที
โอ้คือสูงเดียว โค่นมันกันนะ สาบมัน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  เอา
แกก็ไม่ควรจะไปยอมถอนหมั้นเขาตั้งแต่แรกอ่ะ พี่น้องนั่นแหละมันเป็นปูนสมองฉันรู้สาบานที่เป็นไปทุกคน มันเลวที่สุด ฉันจะทำพวกไม่ดี
มาเก็บหินดีกว่า
ต้องตาย ฉันก็จะต้องแก้แค้นมันให้ได้ ขโมยเงิน คนอยู่บ้านหลังมันฉัน ฉันจะต้องแก้แค้นแล้วฉันต้องเจ็บ คนมีพันล้านเนี่ยมันจมดินยากนะแก
เก็บฟินนะครับ
เรื่องแกจะมาพันล้านหรือมากกว่านั้น
หินเหล็กไฟ ไอ้สีส้มๆอยู่ตรงกลางนะ
หายากหรอกนะคอยดู
มาละ
ฉันต้องหัวที่รวยพันล้าน
รวยพันล้าน
ได้เยอะยัง
นี่รวยพันล้าน
12อัน
นี่ลินเนี่ยเก่งจริงๆเลยนะทำความฝันเป็นจริงจนได้ ไม่เคยแพ้อายเลยนะว่านางจะแต่งงานกับพ่อเลี้ยงด้วยลูกเหลืองอะไร
โอ้
นี่เธอรวยเขาไม่เลี้ยงแล้วก็ ลูก
บอกว่าไปเลย
แม่
นี่ลินไม่จบความฝันของนางแค่นี้หรอกนะ และแกก็ไม่ต้องฝันนะว่าคนอย่างลินินจะมาเหลือบแลคนอย่างแกนะ และนี่ยิ่งรวยเป็นแม่ไม้พันล้านเนื้อหอมขนาดเนี้ย แกกับเขามันก็ยิ่งห่างไกลกันไปทุกทีเลิกคิดได้แล้ว
ผมไม่เลิกครับแม่ มันเป็นทุนความฝันของผม แล้วไอ้พ่อเลี้ยงนั่นน่ะเขาไม่ได้หล่อ
เมื่อไหร่เราจะได้เข้าป่าเนี่ย
ใครๆเขาบอกว่าผมหล่อมาก ลินินก็อาจจะชอบผมคนนี้ก็ได้แม่
เราไปเข้าป่าหา
แกนะประเมินค่าคนอย่างลินินต่ำไปหน่อยนะ
อะไรกินดีกว่า
ลินินนะไม่ได้โง่เหมือนยายอรนุชหรอกนะที่สำคัญสวยแล้วก็มีเสน่ห์เย้ายวนผู้ชายด้วย เขาจะเลือกผู้ชายคนไหนก็ได้
แต่เขามีผัวแล้วนะแม่
แล้วไงมีผัวได้ไงมีผู้ชายคนไหนเขาสนใจบ้างเขาสนใจแต่ว่าสวยและอยากได้หรือเปล่าแล้วแกนะเลิกคิดไปได้เลย
แม่ครับ ผมอยากให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากให้เขามาหาแม่อีกสักครั้งหนึ่งและคราวนี้ผมจะไม่ให้พลาดเลยแม่
เฮ้ย ถ้าแกคิดว่าแกสามารถที่จะฉลาดกว่าลินินได้หรอก็ แกค่อยหวังไง
ขอไข่กินหน่อยดิ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ตายกูตาย วิ่งเลยครับ วิ่งหนีวิ่งหนี ไม่งั้นกูตาย โอ้ตายจ้อย ถือกินจนตายวะ
ครูเขาบอก